หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษสั่งการ กองพลรบพิเศษที่ 1 เตรียมความพร้อมหนุนทบ ฝึกทบทวนการใช้อาวุธลาดตระเวนพิเศษ ใช้ระเบิดทำลายย้ำกำลังพลทุกนายปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบ มีรายงานว่าพลโทณรงค์ฤทธิ์ คัมภีระผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้สั่งการให้กองพลรบพิเศษที่ 1 เตรียมความพร้อม เพื่อสนับสนุนภารกิจกองทัพบกในการใช้กำลังทางด้านทิศตะวันออกที่สถานการณ์ความขัดแย้งในปัจจุบันมีประเด็นสำคัญคือการฝึกทบทวน และตรวจสอบการใช้อาวุธปืนหลักรอง การฝึกทบทวนการลาดตระเวนพิเศษ กระบวนการกำหนดเป้าหมาย การทบทวนการปฏิบัติเข้ากวาดล้างคู่ติดต่อ การฝึกทบทวนรูปขบวนการเคลื่อนที่ และการเข้าฐานลาดตระเวนการเจาะเข้าสู่ที่หมาย การใช้อุปกรณ์ระเบิดทำลายการติดตั้งระเบิดทำลาย และการใช้ระเบิดทำลายเจาะเข้าสู่ที่หมายการฝึกเดินทางไกล 50 กิโลเมตรเข้าสู่เป้าหมาย ในโอกาสนี้หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้เน้นย้ำ และสั่งการให้กำลังพลทุกนายปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถพร้อมกับป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบยึดมั่นในอุดมการณ์เกียรติศักดิ์ของทหารอาชีพให้สมกับเป็นทหารรบพิเศษ และมีความพร้อมของยุทโธปกรณ์ทำให้มั่นใจได้ว่าสามารถปฏิบัติภารกิจได้เมื่อได้รับคำสั่งจากกองทัพบก